โครงการพาน้องกลับมาเรียน สืบเนื่องจากนโยบายของรัฐบาล โดยท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ที่จะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง กระทรวงศึกษาธิการโดยการนำของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นางสาวตรีนุชเทียนทอง ได้นำมาสู่การปฏิบัติให้ทุกหน่วยงานในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการดำเนินโครงการสร้างโอกาส ความเสมอภาค และความเท่าเทียมทางการศึกษา ด้วยโครงการพาน้องกลับมาเรียน นำเด็กตกหล่นและออกกลางคันกลับเข้ามาเรียน และให้ได้รับการศึกษา หรือได้รับการดูแล ช่วยเหลือ ส่งต่อ โดยมีการบูรณาการความร่วมมือทำงานร่วมกับ 12 หน่วยงาน ที่ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง จัดระบบข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนเป็นรายบุคคล จัดทำแอปพลิเคชัน ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สถานศึกษาในสังกัด ทำการค้นหาเด็กทุกคนพร้อมกันทั้งประเทศ
เราต้องทำใน2 step ก็คือ1ทำให้น้องที่กลับมาเนี่ยทำยังไงจะอยู่ให้ยั่งยืนและก็ให้เรียนจบ และส่วนที่2เราก็ต้องป้องกันน้องๆกลุ่มใหม่ที่จะมีความเสี่ยงที่จะหลุดออกไปนอกระบบด้วยถ้าหากเราทำสองส่วนนี้คู่กันได้มีประสิทธิภาพ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆทุกคนจะได้รับโอกาสได้รับการศึกษาที่เท่าเทียมทั่วถึงและมีคุณภาพในอนาคตต่อไปครับ
สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับความร่วมมือในการดำเนินงานกับคณะกรรมการพาน้องกลับมาเรียน ระดับจังหวัด โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธาน และมีศึกษาธิการจังหวัดเป็นฝ่ายเลขานุการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาแต่ละแห่งร่วมเป็นกรรมการ บูรณาการทำงานกับหน่วยงานในพื้นที่ระดับจังหวัด เช่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัด สาธารณสุขจังหวัด องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสม บุคคลและหน่วยงานอื่นในพื้นที่ เพื่อติดตามค้นหาเด็กตกหล่นและออกกลางคัน ให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา หรือได้รับการศึกษาตามความต้องการ ความจำเป็น และความพร้อมของผู้เรียนรายบุคคลสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ใช้เทคโนโลยีดิจิทัล และใช้กระบวนการวิจัยในการกำกับ ติดตาม และส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงาน ตามโครงการของบุคคลแต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างดียิ่ง ดังนี้ ปีการศึกษา 2564 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีจำนวนเด็กที่ตกหล่น ออกกลางคันจำนวน 28,134 คน ณ วันที่ 25 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 เราสามารถติดตามพบตัวจำนวน 27,754 คน คิดเป็นร้อยละ 98.65 โดยสามารถนำกลับเข้ามาเรียนได้จำนวน 20,617 คน คิดเป็นร้อยละ 74.28 ของจำนวนนักเรียนที่พบตัวทั้งหมด ซึ่งยังคงเหลือเด็กจำนวน 297 คน หรือประมาณ 1% ที่เราต้องติดตามดูแลช่วยเหลืออย่างใกล้ชิด ต่อเนื่องและจริงจัง ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือของบุคคลและหน่วยงานต่างๆ อย่างต่อเนื่องต่อไป ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน วางแผนช่วยเหลือเด็กที่ติดตามพบตัว แต่ยังไม่กลับเข้ามาเรียน โดยเฉพาะเด็กการศึกษาภาคบังคับ ประมาณ 6,000 กว่าคน ให้ได้เข้าสู่ระบบการศึกษา และได้รับการศึกษาจนจบภาคบังคับ ซึ่งในปีการศึกษา 2565 ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ มีนโยบายเด็กออกกลางคันต้องเป็นศูนย์ ดังนั้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จะทำการสำรวจจำนวนเด็กในปีการศึกษา 2565 ในภาคเรียนที่ 1 กับภาคเรียนที่ 2 เพื่อสำรวจว่ามีเด็กออกกลางคันเพิ่มเติมหรือไม่จำนวนเท่าใด และจะส่งรายชื่อให้แต่ละเขตพื้นที่ทำการค้นหาติดตาม พร้อมกับจัดสรรงบประมาณให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และสถานศึกษาเพื่อดำเนินงานต่อไป ทั้งนี้สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ใช้กระบวนการวิจัยในการกำกับ ติดตาม และพัฒนาแนวทางการดำเนินงาน ป้องกัน เฝ้าระวัง และดูแลช่วยเหลือเด็กตกหล่นและออกกลางคัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการดำเนินงานตามโครงการมากยิ่งขึ้น ซึ่งมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องร่วมกับบุคคลและหน่วยงานในพื้นที่ทุกๆระดับ เพื่อให้การดำเนินงานตามโครงการประสบความสำเร็จ มีประสิทธิภาพ สามารถนำเด็กกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาได้ และเป็นศูนย์ ตามนโยบายของรัฐมนตรี คุณภาพของผู้เรียน และประโยชน์ของประเทศไทยต่อไป